ถ้ารู้วิธีการเติมบุญ
อืม
จะไม่มีวันตกต่ำเลยอันนี้หลวงพ่อพุธบอกนะคะหลวงพ่อพุธวัดป่าสาลวัน
ครับ
แล้วท่านบอกวิธีการที่จะรักษาบุญง่ายที่สุดที่ไม่ต้องออกจากบ้านเลยก็ทำได้แทบไม่ต้องไปวัดเลยแทบไม่ต้องใส่บาตรเลยแต่ท่านไม่ได้หมายความว่าไม่ให้เราไปวัดไม่ให้เราใส่บาตรนะคะความหมายของท่านคือการเติมบุญเหมือนเราเหมือนเวลาเราไปวัด
ครับ ที่บ้านก็ทำได้
อ่าเหมือนเราไปวัดเราเติมเงินพันสมมุตินะ
อืม ครับ
สมมุติว่าเรามีกระปุกออมสินการไปวัดของเราก็เหมือนการเติมเงินพันแต่การอยู่บ้านไม่ได้ไปวัดไม่ได้ออกไปใส่บาตรไม่ได้ทำบุญที่อื่นอ่ะมันออกไปไม่ได้มันติดโควิดหรือว่ามันวิกนู่นนี่นั่นท่านก็บอกก็เติมแบงค์ยี่สิบไปก่อนสิเติมไปเรื่อยๆมันก็ถึงพันอ่ะแบบนี้แต่ถ้ามีโอกาสได้ไปวัดอ่ะก็สะสมแบงค์พันมีโอกาสได้สร้างพระสะสมแบงค์ห้าร้อยมีโอกาสได้ให้เงินพ่อแม่สะสมแบงค์หมื่นทุกคนเป็นปึกมีโอกาสได้แบบตอบแทนบุญคุณพ่อแม่บุญคุณคนที่เป็นครูบาอาจารย์ตอบแทนบุญคุณคนที่มีพระคุณเป็นการหยอดเงินแสนเห็นไหมท่านก็บอกว่าการที่เราอยู่บ้านสมมุตินะคะมันมีแบงค์เอ้ยมันมีเหรียญหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาทอะไรแบบเนี้ยท่านบอกว่าอยากเติมแบงค์ยี่สิบอ่ะแล้วแบบเติมเติมเติมอย่างทีๆแป๊บเดียวมันก็ถึงแบงค์พันแบงค์หมื่นแบงค์แสนนะทุกคนก็คือเป็นปึก
อืม
แต่เราต้องทำอย่างสม่ำเสมอท่านแนะนำค่ะอันแล้วเอามาบอกต่อท่านบอกว่าให้สวดอิติปิโสเกินอายุหนึ่งจบ
นั่น
ทุกคนแม้คุณจะไม่สวดอะไรเลยแค่นะโมตัสสะกับอรหังสัมมาสมมุตินะคะ
มาถูกทาง อืม ๆ
นะโมตัสสะเสร็จอรหังสัมมาเสร็จแล้วสวดอิติปิโสเกินอายุหนึ่งปีทุกคนทรัพย์ในอดีตจะงอก
นั่น
บุญที่คุณอะที่ที่มันใกล้จะหมดจากชาติที่แล้วอะค่ะมันจะเริ่มเติมไปทีละยี่สิบยี่สิบยี่สิบมันจะทำให้ใครที่จะมาหักหลังคุณมันก็จะหายไป
เออจริง ๆ ๆ ควรครับ สาธุทุกคนจริง
คุณจะเจออุบัติเหตุคุณก็จะไม่เจอคุณจะแคล้วคลาดอันนี้หลวงพ่อพุธบอกจริง
ๆ จริงๆ จริง ๆจริง ๆ